Me up all night, one in a million. My lucky strike. Got me so high when she got me. She got me.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็วันนี้พบกับผมนะครับมิวเกมเมอร์นะครับ ก็วันนี้ผมมาเล่นเกม Seven Knights ออนไลน์นะครับ ก็วันนี้ผมจะพาเปิด เปิดการ์ดครับ เปิด เปิดกล่อง A นะครับ ก็เป็นอีเวนต์ของมิฮุนะครับ ก็นี่นะครับผมจะทำการเปิดนะครับแพ็คสุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะการ์ดก่อนนะครับ แป๊บหนึ่ง ทิ้ง ก็ใครที่จะเล่นก็สามารถแอดเพื่อนมาได้นะครับ นะครับ แอดเพื่อนมาได้ครับชื่อในเกมเดี๋ยวผมจะพิมพ์ให้ใต้ลิงก์นะครับสำหรับคนที่อยากจะแอดมา ก็เดี๋ยวจะทิ้งชื่อไว้ให้ ก็โรงเรียนผมใกล้จะเปิดแล้วนะครับ ก็ไม่รู้จะถ้าโรงเรียนเปิดผมก็ไม่ค่อยได้เคสนะครับ โอเคครับ ไปฟรีกันก่อน มาไหม ไม่มา ครับไปเปิดเลยนะครับ ว่าจะได้ตัวไหน ผมขอเสงได้บอกครับ นี่ครับได้กล่อง A มาเรียบร้อย ว้าว โอ้ยหกใบ ขอเก็บก่อนนะครับ ผมว่ามันต้องมาทักใบเลยครับ เดี๋ยวใบนี้ ขอจิ๊กซอว์ก็ได้ครับ ปูชง ใบนี้ ตัวไหนวะ โฮกิน ใบนี้ กูฟี่ ตาเฉียว โอ้ what the fuck นาจาใบนี้แสง โอ้โห ดับเบิลตาเฉียว ก็เลขโคอีเอมานะครับ แต่ผมขอเคลียร์ช่องก่อนนะครับ นี่ครับวิกตอเรียกินไป เมื่อกี้หกใบนะครับ แต่ไม่มีสักใบเลย ไม่น่าเชื่อ ก็ครับ ก็มาเปิดกล่องโคลอี้Aนะครับ ผมขอแสงอะไรก็ได้นะครับ นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ นับห้า โอ้ มาทำไมครับ โอ้ เจ๊งครับ เจ๊งคลิปนี้ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ